สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็มาเล่นเกม Skibidi Tower Defense นะครับ มาเล่นนะครับ มาเล่น Skibidi Tower Defense นะครับ ตอนนี้เรา เราก็เข้ามาแล้วครับ เข้าแบบนี้ครับ ผมได้ตัวเจ้า ไททันไทอัปเกรดไททัน sigma man นี่ครับ อัปเกรดไททัน sigma man ครับ ได้มาแล้วครับ ได้มันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมไปแลกแลกครับ แลก แลกครับ ผมลืมบอกไปมันเป็น sniper ด้วยนะครับ ครับ ไม่ นะครับอย่าไปสนใจเสียงเสียงเมื่อกี้นะครับ เอ เราจะไป ตะลุยโหมด อันนี้แล้วกันครับ อันนี้กันครับ ผมก็เข้าไปเล่นนะครับ ผมจะเล่น Nightmare Mode นะครับ ไปเล่น Nightmare Mode นะครับ ไปเล่น Nightmare Mode โอเค นะครับ ตอนนี้ก็โหลดอยู่ครับ ผมก็เลือกนี้ไปครับ ผมก็เลือก Nightmare ไปนะครับ สิ่งแรกที่เราต้องวาง อันนี้ครับ ต้องใช้ sigma ปุ๊บ นะครับ เราจะเอาลองมาเล่น ผมจะลองเอามาเล่นครับ แล้วกันมันจะ ผ่านนี้ไหม ครับ โอ้ยไม่ใช่ ครับ ตอนนี้เราก็ ปล่อยมันไปเนี่ย auto ก่อนนะครับ แล้วก็อัปเกรดต่อครับ นะครับแล้วก็ ไปเลยครับไป เราต้องรอนะครับถ้าเราผมรอดเนี่ย ผมจะปิดคลิปเลยนะครับคลิป นะครับ ถ้าใครยังไม่ปิดคลิป ฝากกดติดตามและกด subscribe ให้ได้หนึ่งหมื่นนะครับ ถ้าได้หนึ่งหมื่นผมจะมาแจกตัวนะครับ ก็คือเจ้าไอ้นี่ครับ มาแจกเพราะผมมีสองตัว เดี๋ยวจะมาแจกให้เพื่อนเล่นหน่อยครับ นะครับ ตอนนี้ผมก็วางอันนี้อีก ดีเจแมนอีกนะครับ ผมก็วาง ดีเจแมนอีกนะครับ ใช่ครับ ผมวาง ดีเจแมนอีกนะครับ นะครับ ตอนนี้เราก็ไปเอา ดีเจแมนไป เดี๋ยวผมก็วางแค่ sigma ละ โว้ ผมใกล้จะได้วางแค่ sigma แล้วครับ เดี๋ยวอัปเกรดตัวนักวิทย์ก่อน สร้างสร้างเงินเราให้เราก่อนครับ ครับ นี่ครับ ไปนะครับ ไปแล้วครับ ตอนนี้ ไอ้นี่มาแล้วครับเพราะมันโหดมากเลย เราจะ auto skip ไปเราจะ skip ไปนะครับ skip ไปเลย ผมเตรียมตัววางแค่ sigma เลยครับ วางแล้ว อย่าลืมว่ามันเป็น นี่ครับ เขามี skill ด้วย ของมาก็เปิดได้เลย อ๋อเป็นการต่อย อืม ต่อยไม่เอวีแบบ มันไม่ถึงก็ไม่ค่อยดีนะครับ ไม่ค่อยดี อันนี้ก็ใช้ได้ดี นะ ผมปล่อยมันไปเลย ไป ครับ ครับ เราให้นี่เป็นแบบก่อน ขอลองใช้ skill แป๊บ อ๋อเป็นการหยุดโอ้โชว์อ๋อเชิญกำลังนี่ มันก็อยู่ก็ขามกำลังย่ำ อ๋อแบบนี้นี่เอง ก็ว่าอยู่มัน damage แรงเกิน แต่กระดากระดิกดีกว่า เพราะมัน slow เพราะมัน slow เพราะมันเออนะครับ มันโหดกว่านะครับแต่เรามันน้อยนะครับ ครับ ผมก็ไป นะครับ อย่าไปสนใจเสียงนะครับมันเสียงน้องผมเองครับ นะครับ ตัวแท้ sigma นะครับ ครับตอนนี้เราก็เจอไอตัวอันตรายตัวแรกแล้วครับ ต้นเกมเกมตัวอันตรายตัวแรกฉะนั้นก็สกิปไปนะครับ ครับ ผมก็ไปแบบสบายๆนะครับ สบายๆจะไหวไหมเนี่ย ตอนนี้ผมว่าเก็บไปไม่รู้โจมตีไหมเหมือนเดิม ครับ ไป ปล่อยมันไปก็ได้
วิธีแก้อย่างแรกเราก็เสียบสายชาร์จแล้วก็กดทุกปุ่มของมือถือพร้อมกันกดประมาณ ยี่สิบ วิรอแป๊บนึงแล้วก็จะมีรูปโลโก้ขึ้นมา
ผมก็ตอนนี้ผมก็ ออโต้ดีไหมเนี่ย
เลยจอ
ครับครับ
ทำไงดี อะไรที่งงมากทุกคนอยู่ๆจอก็ดับสนิทคือวางไว้เฉยๆอะแล้วก็มากดอีกทีก็คือกดไม่ได้เลยวิธีแก้อย่างแรกเราก็เสียบสายชาร์จแล้วก็กดทุกปุ่มของมือถือพร้อมกัน
ครับตอน ตอนนี้เราก็อืม
หน้าจอเปิดได้
ชิวๆก่อนนะครับใช้ sigma เป็นตัวแบกก่อนนะครับตอนนี้ตอนนี้ใช้ sigma เป็นตัวแบกครับแล้วผมก็วางเนี่ย ครับ ตัวเนี้ยเออเดี๋ยว อืม นะครับ นะครับ ตอนนี้เราก็ เจอตัวหลุดนะครับผมจะวางแค่ sigma อีกครับ เอามาหยุด นี่ พอดี ตอนนี้เราก็ปิดมันไปนะครับ ปล่อยมันไปนะครับ โอ้ไม่นะ ไม่นะ ไม่นะ ท่านผู้ชมครับ ผมเจอ mutant แล้วมันตัวฉกาจตัวเก่าแต่ตอนนี้มันไม่ใช่ครับ ไปเลยแล้ว sigma ผมต่อย โอ้โห ครับ มันโดนมันโดน มันโดนไททัน sigma ต่อครับ ต่อ สุดครับ ต้องการต่อย ว่าก็เหมือนไททัน sigma ในไททันเวอร์ชัน แค่มันหัว หัวก็ตัวทั้งหมด ครับ ถ้ามันไปตรงนั้นเดี๋ยวผมก็ใช้มีด นะเดี๋ยวจะ ใช้ตัวหัวนะครับ ตอนนี้เราก็ ไปเลย ตอนนี้เราก็ ไปไปถึงเวฟที่สี่สิบเจ็ดแล้วครับ ครับ สังเกตว่าทำไมหน้าผมเปลี่ยนครับ นะครับโอเค ตอนนี้เราทีเชียวนะครับ ครับ ไปเลยครับ ตอนนี้เราก็เจอบอสอีกแล้ว อันนี้ใส่โล่มา นี่ก็เหมือนเดิมครับ ตอนนี้เราก็สบายมากเลย ผมก็ จะ อัพนักวิทย์นะครับ เราจะอัพนักวิทย์อีกนะครับ นักวิทย์อีก อัพนักวิทย์นี่เราต้องอัพอัพสิ่งแรกคือเราต้องอัพนักวิทย์ให้ต่ำก่อน นะครับ ถ้าเราอัพนักบินตัดนะ เราจะสบายมากเลยครับ ก็คือเราจะกลายเป็นฮอนไฮซีพีระดับโลกเลยครับ ใช่สิครับ นะครับตอนนี้เราก็ เออ สบายสบายนะครับ ตอนนี้เราก็ sigma sigma เรายังไม่ตันนะครับ ก็ตัวนี้โหดมากเลยครับแต่ damage เยอะแต่ cooldown ช้ามากเลยครับ มากเลยครับ ตอนนี้เราก็อัพ ตอนนี้เราก็อยู่ในพิจิตร พลัง ตอนนี้เราจะแพ้ไหม ไม่นะ ไม่ไม่ no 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 เออเอออืม ตีมันตีมันเออเออ โอ้ โอ้โอ้ โอ้ไม่นะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ยังไม่จบนะครับ ครับคลิปนี้แหละบ๊ายบายอะหยอกเล่นยังไม่จบนะครับ ครับยังไม่จบยังไม่จบ ครับ ต่อไปผมได้ ได้แบ่งได้เงินแบบนี้แล้วทีนี้ผมก็กลับล็อบบี้นะครับไปหา หาแลกเผื่อเผื่อมันได้ตัวดีๆนะครับ ผมก็ไป ครับ ไป ไกลเลยครับ ผมก็โหลดอยู่นะครับโหลดอยู่นะครับโหลดอยู่ แล้วทีนี้เราเราก็กลับมาแล้วครับ ครับแล้วทีนี้ผมก็ ต้องเออ เออรับอันนี้ก่อนนะครับ ผมรับไปแล้วเลยครับ ตอนนี้ผมต้องรับของก่อนนะครับแต่ผมรับหมดแล้วครับ ตอนนี้ผมก็มีเงินเท่านี้นะครับ ทำอะไรก็ได้ก็ไม่รู้ มีเท่านี้ทำอะไร ได้ก็ไม่รู้ครับ แล้วก็จะ ไปเปลี่ยนตัวอะไรเลย นี่กาสุผมจะไม่เปลี่ยนไอ้นี่นะครับ แต่ผมจะเปลี่ยนตัวไหนดีเดี๋ยวแป๊บ ผมหาแรกตัวละครหน่อย มันมีตัวดีๆ ผมเจอกระดากระดีครับ แต่ผมอยากแลกแต่เขาปิดเทรดแล้วครับ ครับ ผมอยากได้มากเลยครับ ครับ ครับตอนนี้ผมก็หาตัวละครสักแป๊บหนึ่งฮะ หาอะไรน่าสนใจผมก็ไม่เจอเลยนะครับ ไม่เจอเลย ไม่เจอเลยนะครับ ไม่เจอสักนิดหนึ่งเลยนะครับ ไม่เจอเลย นะครับนะครับ ผมอยากได้กระดักกระดิกมากครับเพราะผมอยากได้กระดักกระดิกมันโหดมาก กระดักกระดิกมันโหดมาก นี่นี่ คิดว่าคุ้มไหมครับ ผมคิดว่าไม่คุ้มเลย มันเปิด skill ไม่ได้อะ ครับ ส่วนเนื้อ sigma มันโคตรดีเลยครับ มันเป็น sniper ด้วยนะ อืม ไม่ ผมอยากได้กระดักยิก นะครับ จบแล้วครับคลิปนี้ จบเป็นทางการแล้วครับยัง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  ยังผมต้องแลกอันนี้ให้ได้ ไม่สเปิร์ โอกอลี่ สวยปุกว้าวว้าวเว้ย โอ้มีแต่ sniper ว้าว อยากได้ผมอยากได้ผมอยากได้ว้าว อยากได้ผมอยากได้ อยากได้ ผมอยากได้ผมอยากได้ ผมเอาไม่ได้ครับ ครับก็มีคลิปนี้เลยครับแล้วได้ฝากติดตามกด subscribe ด้วยนะครับ แค่นี้แหละนะครับ